เดี๋ยวเขายิง
คือสมมันหมดไงพอสมหมดปุ๊บค้างเลยตั้งแต่นั่นแหละสมหมดรอบแรกอะหลังวอลอะ
อืมไอ้เหี้ย
ของเวียมันเซ็ตกันนะเว้ย
ไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรหรอ
อ่ะ
ฮิวฮับฮิวฮับ
พี่ใหม่ได้เก๊กปะ
ได้เฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ อีกทีได้ปะ
พรุ่งนี้ไม่อยู่นะครับพรุ่งนี้ไปแถวพระราม2นะครับ
พี่เอา
แจ็ค
หมอฮิวเลย
รีบัฟให้อีกทีได้ปะอ๋อไม่ต้อง
ฮิวครับพี่โอ้โหพี่ครับ
แบบเดี๋ยวบัฟให้
พี่แล้วครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
กองหมด
ไอ้กูมาฮิวไก่ช้างไม่ฮิวว่ะหรอ
หิวอยู่
กูมาฮิวแต่ช้างไม่ฮิว
ไม่มียันปานนะครับวันนี้
ลืมกดเลยปะวะอ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยแบบไหนคือสนองวะ
เออใช่ดาบไปคือสนองจริง
หมายถึงคืนสนองมันเหรอ
ๆคือสนองผมเนี่ย
ก็แค่มึงอ่ะไอ้สัตว์
ดาบนั้นขึ้นสนองตามไปติดติดไอ้สัตว์
อย่างนั้นเลยโอ้ยปูเอาว่ะ
อันแต่
อ่ะ
ดาบนั้นขึ้นสนอง
เอกหายวะเอกหายไปไหนวะเอกฮัลโหล
เอกไม่อยู่
ไม่อยู่
ถึงว่าทำไมไม่มีเสียงไอ้เอกบ่นเลย
นี่หมอบดอุ้ยอุ้ยเอสเทล่าไม่อยู่เหรอขอตีนะ
เออขอตีนะ
อ้าวอีเวนอ้าวมึงไม่กดรักนานๆก่อน
เอ้าหน้าเอาหมดเลยเวน
เออให้มันบ้างเหอะ
เอ้ยอีสัตว์
นานๆนานๆที
โอ้โห
ตีหมอ
เบนกูมาช่วยแล้ว
ใครนะไอ้เบนซ์เหรอ
เฮียกูยังศูนย์ตายสองอยู่เลย
ฮัลโหลเบนซ์
ขอแตกแล้ว
เบนซ์ไม่อยู่
ตาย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 หมดตายเฮียไม่ตายไม่เกี่ยว
ยังแปลกใจว่าไอ้เบนซ์ตื่นมาวอด้วยเหรอ
อยู่
บินตาย
โรลี่ไหมเนี่ย
ซ้ายเอ้ยขวา
นี่นี่เฮ้ยนาค
ไอ้สัตว์อะไรกูไปถึงบ้านมึงมึงลงมาเปิดประตูให้กูด้วยนะไอ้เหี้ย
โทรหาไม่รับโทรหาไม่รับ
เออ
ไม่ปกติไม่หลับ
นอนนี่
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแป้งพิมพ์กูค้างไอ้เหี้ยเปิดเคปล็อกค้างไว้แล้วแม่งหน้าสกอร์ค้างแม่งมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
เอา
บ้านเกิดครับพี่ฮัลโหลฝ่ามือ
กี่บอ
แปลงช่วยอยู่
ฝุ่นเข้าเปล่า
กูแก้ให้แล้วกูแก้ให้แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะนี่
โอเคกูตาย
นี่คอมใช้ได้แล้วเหรอเด้
ได้แล้วพี่
เออไปบาร่า2-1บาร่าดีป่ะ
เฮ้ยไปไหน
เฮ้ยหมายถึงในเกมเหรอ
โดนอะไรวะ
เออก็ใช่ไงก็เนี่ยในเกม
อ๋อโอเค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 
โดนลุม2-1
ไม่สนุกเลย
โปโป้ยากิไม่ได้ลงวอลว่ะ
เฮ้ยกูว่าจะไม่ลงแล้วนะกูว่าจะไม่ลง
ยากิไม่ค่อยเท่าไหร่ด้วยเอ๊ะอันนั้นไก่หรือหมอครับน่ะ
แรงมากเขาไปทั่วเลยวะ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเขาไปทั่วเลยวะ
มันก็ต้องมีช่วงเวลาบ้าง
โอ้ตรงนั้นมันแบบมันตีมันเข้าไปตีไม่ได้
ผมล็อกให้ธนูยิงพี่ธนูมันสามารถฆ่าได้ง่ายกว่า
แต่ว่าโล่มันติด
โอ้โหแข็ง
แต่ว่า
คือคนเดียวเนี่ยโล่ยังปิดรูอะไรที่
ใช่
นี่แน่
เฮ้ยกูเอง
ไอ้สัตว์พี่หมายฆาตกรรมหมู่ปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
เบนเอาวะเบน
ถ้าสะท้อนดอก
กูแก้ให้แล้วแก้ให้แล้ว
ไอ้เบนมันยังไม่ตื่นพี่ไปแก้มันนะเปลืองยาแก้เปล่าเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่รอดปลอดภัยอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวพี่เจียวลืมเปลี่ยนคุมเนี่ยทำไมผมเห็นพี่ใส่คุมไก่วะ
ตายมิเกลตาย
อ้าวก็ใส่คุมไก่กดไลน์
อ๋อ
ใครเขาใส่คุมเดือนกัน
คุมไก่แต่ไม่ไก่นะเว้ย
เฮ้ย
ใช่ป่ะพี่เจียว
คุมเดือนแต่กูไก่ไงดิ
เออ สีใส่คุมไก่แต่ไม่ได้ไก่นะเว้ยแต่บางคนชื่อไก่แม่งไก่จริงๆไอ้สัตว์
ธรรมดาพี่
ชกไปทั่วเลยพี่ชายกู
นะ
โอ้ยเฮียนี่แม่งตายยากว่ะ
พรุ่งนี้แบบว่า
โอ้ยโล
ติดนัดน้องๆไงก็เลยแบบ
ปึ๊บ
เป็นเพลง
ตายตายตามข้างหลังตามข้างหลัง
อุ้ยนะ
ตายตายตาย
เราโดนน้ำตั้งนานแล้ว
มาเอามิเกลน่ะอยู่
ไม่เมื่อกี้เรานำอยู่
อ๋อ
ตาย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 
ไปขวากูไปซ้าย
โอ้โหอีสับขึ้นทุกตัว
ขึ้นเออ
ตายแล้วกินตายแล้ว
ตีขึ้นไปแล้วนะเมื่อกี้ไอ้ตรงนั้นไอ้สองตัวนั้นน่ะ
สะท้อน
ไอ้เหี้ยตรงเมื่อกี้ของ
มันไปด้วยกัน
สวยสวยสวยเออเอาเลยเอาเลย
บ้านแตกบ้านแตกนะ
บ้านมันเหรอ
บ้านเราดิพี่
หมดแล้วหมด
นี่ไงสัตว์
บางเดือดร้อนนะบาง กูเองงั้น
ขวาขวาอยู่
กูเองงั้นเหรอ
สิงอยู่ขวากับมิเกล
กดยาน้อยแล้วแม่งโคตรสว่างเลยว่ะไอ้เหี้ย
ตายตายตาย
ธรรมะน้อยเหรอวะ
ตอนหน้า
ก็น้อยแหละเออก็แอบน้อยอยู่
ดาบขวาตัวหนึ่ง
ไม่มียันป่านี่ปราบดาบตีใครไม่ค่อยเข้าเลยวะ
status หายไปเยอะอยู่
เต็มเล่นที่วัดเลยไอ้สัตว์
ไม่ได้ที่วัดแต่ว่าข้างวัด เออมึงอยู่ในวัดกุฏิสอง
กุฏิอยู่ในวัดไง
งานวัด
ดูดิงานวัดเหรองานวัดตี
งานวัด เออ
ทำไมแต้มโดนนำไป500ละ
ก็จริง
สิงซ้าย
หมอตีกู47,000อ่ะเท่าไหร่วะ
โดนเยอะจังอ่ะ
ไม่ข้างอ่ะเด
อ๋อไม่ข้าง
หันไปดูยาเลยอ่ะว่ากูลืมกดอะไรเปล่าวะคือสัตว์
โดนอะไรเกินไป
หมดหรือเปล่าวะ ไว้กำจัดด้วยสองอย่างเอง
อ๋อกดแค่นั้นก็พอแล้วเพราะว่าปกติ50
เดี๋ยวจะเอาไปเวลไงก็เลยสุดกดแค่นี้
นี่กำไรว่างเปล่าวะเฮียอยากเอาดาบไปเวลกำไรอ่ะ
ว่างไหมอ๋อ
เดี๋ยวบอสตันแล้วนี่
ตอนนี้ไม่น่ะ ไม่พี่จะเอาแมวพี่เติ้ลจะเอาแมวโมเวลหรือเปล่าล่ะ
ยากิไปขวานะเดี๋ยวไปซ้าย
ถ้าพี่เติ้ลเอาแมวมาเวลก็ไม่มีที่แล้วอะ
เออ
ยากิไอสัตว์ขวามึงเหรอแล้วน่ะ ไอสัตว์เอ้ย ขวาไทยขวาลาวไม่เหมือนกันจริงว่ะ
คนไทย
ขวาไทยขวาเราไม่เหมือนกัน ติดโล่
เออโลกขึ้นว่ะ
ดาวตาย
เซโต้นี่มันเป็นหมัด
เนี่ยเราไม่มีคนตีปั้นไงเราไม่ได้แต้มปั้นไง
ไม่เกี่ยวตาย
ก็ไอ้ตีอยู่ไอ้ นี่มันก็ตีอยู่นะ
ตายอยู่ใจเย็นที่พี่ชาย
ไม่นึกว่าไม่มีใครตี
เสียงแปลงหลัง เลยวะ
เออไอ้แป๊บปิดไมค์ดิ
เดี๋ยวเตะออกให้ปะพี่เจียว
เฮ้ยใจเย็น
โอเค
ไม่หวังไม่สะท้อนแต่
นานดิ
ไม่รอดเลยไอ้เหี้ย
คือยืนโคตรนานเหรอ แต่ยากิกับกูอะแปลกๆแล้ววอร์เนี้ย
เฮ้ย อะไรยากิโอเคอยู่
เฮ้ยเยอะเยอยู่
เฮ้ยไอปัวมาแล้วว่ะ
แซวดิด
เฮ้ยไก่เข้ามาตายทำไมเนี่ย
อะไรพี่ผมเข้ามาช่วยพี่เนี่ย
เอาเมื่อกี้ใครตายวะ
พี่ตายผมมายังอยู่
ดาบขวาสองตัวดาบขวาสองตัวในบ้าน
อย่าโอมโอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วที่บอกไปอ่ะคือมันไม่ได้รู้ใช่ไหมวะ
กูมิวเวลาเฮียกูหูอื้อเลยสัตว์
เออไอ้เหี้ยมิวมันเลยไปดิแล้วไม่เอาเซิร์ฟเวอร์มิวไป
ว้า ในบ้านแตก หลายตัว
บ้านแตกบ้านเยอะมาก
บ้านหลายตัวมาก ไม่ช่วยเคลียร์บ้านหน่อย
เออแป๊บ
ตีปั้นอยู่วะ
มาเลยเอง
โอ้โหบวก12เลย
ไอ้เหี้ย หมอตีตาย
โอ้ ครับ
เหี้ยละแรงจะหมด
ไอ้กวางน้อยมัน
ถึงตัวเร็วจัดพี่
เดี๋ยวสาธิตตีก่อนแป๊บนึง
ช่วยอยู่พี่ยาว
โอ้โหสะท้อน
สวยสวย
โอ้บวก12เลย ปั้น
เฮ้ย
เกิดหมอหน่อย
เฮ้ยพาร์เกอร์ไม่ตายว่ะ
แข็ง
ไม่ใช่
ไปเดอร์แมนเหรอ
สไปเดอร์แมน
ว่าชื่อใครไม่คุ้นเลยวะ
ไอ้เหี้ยปีเตอร์พาร์เกอร์
ชื่อไม่คุ้นแต่ตัวในวอลเลย
เอ้ยนินฝั่งเราไปอยู่ไหนกูไม่เห็นมีนินมาตีปั้นเลยฮัลโหล
มีตัวเดียว
ตายใจเย็น
แล้วเตาหาวะ
ไม่ใช่คาถาแยกร่างเพราะเป็นนินจา
เออ
ไอ้เวียร่าเป็นใครดีวะ
ก็บอกว่าพ่อกูไม่ใช่นารูโตะ
เฮ้ยถอนหมดสวย
เออว่าภาษาอังกฤษ
โอ้นินกากา
โอ้ยเฮีย35,000ไม่ตายเหรอ
นินตัวไหนอะพี่
อุ้ย
มีตัวเดียวแหละ
แล้ว
อ๋อฝั่งมันอะนะ
ฝั่งมัน
อ๋อ
เฮ้ยใคร
ฝั่งมันมีหลายตัวนะ
มีมัน3ตัวนะพี่
โลกขึ้นนี่ละ ไอ้เหี้ยเซตหยอนี่ไงเซตหยออย่างเก่ง
ตัวนั้นนี่ กูตีตายทุกตัว
โอ้โหสะท้อน
นั่นไงสาร โอ้ยโลขึ้นอีกแล้วรอบที่สาม
พี่มันดิ
ตึงไง
พี่เอาหมัดเด้เฮียเห็นปะไม่มานะ
มาเกวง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 
แทงหน่อยดิ
มึงเอามึงแทงอยู่นี่ไงใหม่
เออ
ยิงดิยิงดินี่ไปตัวไอเวน
ยิงอยู่ยิงอยู่
ขอหมอได้ปะล่ะขอหมอได้ปะล่ะ ห่วย
หมอเฮียอะไรยิงบนล็อกเลยเนี่ยไอ้สัตว์
ก็
ฝั่งเราต้องมีใครเล่นแมลงสาบไปเป็นหมอบ้างไหมสักคนหนึ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขายพินก่อน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ขายพินนะครับขายพินนะครับเผื่อใครไม่รู้ขายพินดี7 ล้าน
2 ล้าน 5ได้ปะเอ้ยไม่ใช่25,000ได้ปะเทพ
25,000เอาไปแค่ตัวพอ
เฮ้ยตัววุฒชุดดิประดับ
เฮ้ยตัวชุดเลยเหรอ
นี่กูช่วยซื้อเลยเว้ยมึงขายไม่ออกหรอกจริง
เนี่ย พอมีคนสนใจก็ไม่ขาย
กักเล่นตัวว่ะ
ทักมาก่อนทักมาก่อน
น้องว่างหรือเปล่าครับคืนนี้
ไม่ใช่ไม่ได้ทักแบบนี้
อ๋อโอเค พอมันเคยชินมาโทษที
รับงานไหมครับ
ปกติไม่ถนัดรับงานถนัดให้ฟรี
ใครนอน ตายอยู่ตรงนี้โดนหมอตีตาย
อ้าวก็อะไรไอ้เหี้ยยิงไม่โดนอีกสัตว์
อะไรข้างนอกมันลุกวับลุกวับ
ดาบ
ตาย
ไปเล่นนอกอะไรเฮีย
ไอ้ดีกูขาแข็งมากกับบ้านตัวนี้
ตายแล้วมีเกียวตาย
ไป เร็ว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 บ้านมัน เซ็ตหยอเซ็ตหยอไอ้เหี้ย
โอ้
บังตายบังตาย หมัดตายหมัดตาย
เฮ้ยพ่อออกมาเนี่ยที่ว่าเป็นนินกากอ่ะ
โอ้ยสะท้อนเหี้ย
เฮ้ยสะท้อนไอ้ปู
โอ้ ข่วย
นี่ไง
ไม่ตายวะ หาปอทำไมปูไม่ตายวะ
ปูมันสะท้อนนะดิพี่ชาย
ช่วยขวาได้ดิ
แต่กูตาย
ตาย
โอ้โหตีไม่ลงวะโป้
ไป
ให้มันตีบอกเผื่อดูแล้ว
เอาหมด
มีแดง
โอ้
สวยยิ้ม
เข้าน้ำเลยลูก
นี่เซ็ตหยอจะฆ่ากู มันทะลวงมาเยอะจังเลยเนี่ย เออ
ยากี้เอามานี่สวย
ไอสัตว์เอาดิหมัดอะทุบช่วยกันดิ
ช่วยอะไรกูตายแล้วเนี่ย
จบแล้ว ไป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 
ไอ้เหี้ยมันสะท้อนดาบง่ายจังวะ แม่งตอนแรกกูอยู่ที่หนึ่งนะเนี่ย
เหี้ยจุดสตาร์ทกูแม่งไม่ค่อยดีเลยวันนี้
เล่นอะไรไม่รู้
เดี๋ยวนะ